ลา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  ดาดาดา ดาดา
คิน
ดา ดา
คิน
นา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 ดาดา
นี่คิน
ดาอ้ายคุณพระช่วย
แหมเพลินเหลือเกินนะเรียกตั้งนานแล้วไม่ได้ยินเหรอ
ก็มันนะคะแล้วคุณนุชมีอะไรเหรอคะ
จะถามว่าพี่นกไปไหนคินเห็นบ้างไหม
อ๋อ คุณนกออกไปหาหมอค่ะ
หาหมอเหรอพี่นกเป็นอะไรอะทำไมไม่ปลุกฉันล่ะ
ไม่ได้เป็นนี่คะเห็นว่าไปตรวจ
ฮะ ตรวจอะไร
ตรวจสุขภาพค่ะค่ะตรวจสุขภาพอะค่ะ
อ๋อ แล้วไป
อ้าวคุณนกมาแล้ว
พี่นกไปตรวจสุขภาพที่ไหนมาคะ
อ๋อที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติไง
อ๋อ
ฮะ
อืม
สถาบันมะเร็งแห่งชาติ
อืม
คุณน
อืม
กเป็นมะเร็งเหรอคะ
อืม
ยังยังไม่ได้เป็น
ยัง ไม่ได้เป็น นี่ที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติน่ะเขามีตรวจสุขภาพด้วย
เออนี่เพิ่งจะเที่ยงเองอะกลับมาแล้วเหรอคะเร็วจังเลย
จ้าเขาตรวจไม่ช้าหรอก นี่นุชวันนี้นะพี่เจอกับป้าจิ๋วด้วยล่ะจำได้ไหมที่เขาเคยอยู่บ้านท้ายซอยเราเนี่ย
อ๋อแกก็ไปตรวจสุขภาพเหมือนกันเหรอคะ
เปล่าหรอกป้าจิ๋วแกน่ะไปรักษามะเร็งเต้านม
มะเร็งเต้า
มะเร็งเต้านม
นม
มะเร็งเต้านม โดนตัดนมนั่นเหรอคะ
แล้วป้าจิ๋วเป็นอะไรมากไหมคะ
ป้าเขาก็ดูสบายดีนะเพราะว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะแรก
เอ้ย แล้วเขาจะรักษาหายไหมคะพี่นก
คุณหมอบอกว่ารักษาหายนะถ้าตรวจพบระยะแรกน่ะ
ตรวจพบยังไงอะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า
อ๋อคุณพยาบาลเขาเพิ่งสอนพี่ให้ตรวจเต้านมด้วยตัวเองเดี๋ยวจะสอนให้เอาไหม
<laughs> ดีค่ะ
เอาค่ะเอาค่ะสอนเลยค่ะสอนเลย
เดี๋ยวก่อนนะขอหยิบเอกสารก่อน นี่เขามีแผ่นพับแจกมาให้ด้วยนะ คุณพยาบาลเขาบอกว่าการตรวจเต้านมด้วยตัวเองน่ะเป็นการตรวจขั้นพื้นฐานอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะตอนตรวจน่ะจะต้องถอดเสื้อด้วยนะนี่ทำได้ง่ายๆเริ่มจาก ขั้นตอนแรกนะการดู ให้เรายืนตรงหน้ากระจก นี่ทำตามเลยนะปล่อยแขนทั้งสองข้างแนบลำตัวอ่ะทำสิ แล้วก็เปรียบเทียบเต้านมทั้งสองข้างว่าต่างกันหรือไม่ ดูนะแล้วก็มองหาสิ่งผิดปกติ เห็นไหม
สิ่งผิดปกติแบบไหนล่ะคะ
ก็เช่นดูที่ขนาดเท่ากันไหม แล้วก็รูปร่างของเต้านมว่าเปลี่ยนไปหรือไม่ หรือว่ามีรอยบุ๋มรอยย่นแปลกๆหรือเปล่า
มีไหม
มีไหมแล้วก็สังเกตสีผิวหนังของเต้านมว่าผิดปกติหรือเปล่าด้วย เห็นไหมแล้วก็จากนั้นนะก็ให้ยกแขนขึ้นลง ดีมากแล้วก็วางมือเท้าเอวเอาไว้ แล้วก็กดที่สะโพกนะ
ค่ะ
กดแล้วใช่ไหม และจากนั้นก็เกร็งกล้ามเนื้อหน้าอก หลังจากนั้นก็สังเกตความผิดปกติที่เต้านมอีกครั้งด้วย
ดูสิ
ขินดูสิ
มีอะไรผิดปกติไหม ทำอย่างนั้นแหละทำอย่างนั้นแหละนะคินดีมากถูกต้องเลย
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
แล้วยังไงต่อคะคุณนก
อ๋อขั้นตอนต่อมานะก็เป็นการตรวจด้วยการคลำ ต้องนอนหงายด้วยนะเอาหมอนใบเล็กๆหรือว่าผ้าหนุนใต้ไหล่ขวาด้วยหลังจากนั้นก็ยกมือขวาไว้หลังศีรษะแล้วก็ใช้มือซ้ายตรวจเต้านมด้านขวาเนี่ยถ่ายทอดมาจากวิธีที่คุณพยาบาลสอนมาให้เลยนะ
การตรวจเต้านมด้วยตนเอง3ท่าดังนี้ ท่าที่1ยืนหน้ากระจก ขั้นตอนแรก วางแขนไว้ข้างลำตัว ดูขนาดระดับของหัวนมและสีผิว ขั้นตอนที่2ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ดูขนาดลักษณะของเต้านม รอยบุ๋ม รอยนูน แผล หรือการอักเสบ ขั้นตอนที่3วางมือทั้งสองข้างไว้ที่สะโพก และกดน้ำหนักลง ตรวจดูสิ่งผิดปกติที่เต้านมให้ทั่ว และขั้นตอนสุดท้าย โน้มตัวไปข้างหน้า เพื่อตรวจดูความผิดปกติของเต้านมทั้งสองข้าง ท่าที่2ท่านอน นอนหงายใช้หมอนหนุนใต้ไหล่ขวา ยกแขนขวาขึ้นรองศีรษะ ให้ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนางของมือซ้าย โดยใช้ปลายนิ้วมือของ3นิ้วนี้นะ กดเบาๆ และหนักขึ้นในแต่ละจุด กดเป็นวงกลมเล็กๆ สำคัญนะ จะต้องกดและคลำให้ทั่วทั้งเต้านม และคลำต่อมน้ำเหลืองบริเวณรักแร้ด้วย ท่าที่3ตรวจตอนอาบน้ำขณะที่ตัวเปียก หรือฟอกสบู่ จะทำให้ผิวหนังลื่น ตรวจง่าย ใช้วิธีตรวจเช่นเดียวกับท่านอน อย่าลืมนะ ต้องทำทั้งหมด3ท่าเลย ทั้งท่ายืนหน้ากระจก ท่านอน และท่าตรวจขณะอาบน้ำ เพราะต้องคลำให้ละเอียดที่สุด การคลำมี3วิธี 1. คลำเป็นก้นหอยตามเข็มนาฬิกา เริ่มคลำจากส่วนบนใกล้หัวนม วนเลื่อนนิ้วมือตามเข็มนาฬิกาเป็นวงกลม ขยายวงกลมออกไปเรื่อยๆ จนถึงฐานเต้านมและใต้รักแร้ สำรวจเนื้อเยื่อใต้หัวนม และบีบหัวนมเบาๆ ดูสิ่งคัดหลั่ง 2. คลำตามแนวนอนขึ้นลงขนานกับลำตัว หรือแนวนอนขวางกับลำตัวก็ได้ เริ่มคลำจากด้านใดด้านหนึ่งของเต้านมเป็นแนวยาว สลับกันไปมาให้ทั่วเต้านม 3. คลำเป็นรัศมีรอบเต้านมหรือรูปลิ่ม เริ่มคลำจากส่วนบนบริเวณหัวนมจนถึงฐาน และขยับนิ้วมือจากฐานถึงหัวนม เป็นรัศมีรอบเต้านมถึงกระดูกไหปลาร้าและใต้รักแร้
ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ทำแบบนี้กับเต้านมทั้งสองข้างเลยนะ
ค่ะ
อ้ออีกอย่างนะ
หืม
เขาว่าอย่าลืมใช้สองนิ้วบีบหัวนมเบาๆเพื่อดูว่ามีน้ำผิดปกติออกมาจากหัวนมหรือเปล่าด้วยนะจ๊ะ
อ๋
อ๋อ
ถ้ามีต้องรีบไปพบคุณหมอทันทีเลย
อ อืมถ้าเราเจอก้อนเนื้อที่เต้านมแสดงว่าเป็นมะเร็งเหรอคะน่ากลัวจังเลยอะ
ไม่เสมอไปหรอกจ้าอาจจะเป็นถุงน้ำหรือว่าเนื้องอกก็ได้
อ๋อ
แต่เพื่อความมั่นใจนะถ้าเราเจอก้อนหรือว่าสิ่งผิดปกติอื่นๆหรือว่าไม่แน่ใจจากการตรวจด้วยตัวเองเนี่ยเราก็ควรรีบไปหาคุณหมอให้ตรวจละเอียดอีกทีนะรู้ไหม
เดี๋ยวขินจะตรวจอย่างนี้ทุกวันเช้าเย็นเลยค่ะคุณนกขา
อืม
แค่เดือนละหนก็พอ ทำสม่ำเสมอทุกๆเดือนนะในช่วง 7-10 วันหลังจากที่มีประจำเดือน เพราะว่าตอนนั้นน่ะเต้านมของเราจะหายบวมหรือว่าหายคัดแล้วด้วย
อืม
ตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไปก็เริ่มปฏิบัติได้แล้วนะจ๊ะ
อ๋อ
ค่ะเราตรวจกัน3ท่าท่ายืนท่านอนและตรวจขณะอาบน้ำใช่ไหมคะไม่ยากเลยเพียงเราใช้3นิ้วเท่านั้น
อืม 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 อืมจ้า
งั้นเดี๋ยวขินมานะคะ
อืม
ขออนุญาตไปตรวจเต้านมตัวเองก่อนนะคะ
อ้าว <laughs>
ข้อแนะนำในการตรวจค้นหามะเร็งเต้านม กลุ่มที่ 1 อายุ 20-39 ปี ตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน พบแพทย์ตรวจทุก 3 ปี กลุ่มที่ 2 อายุ 40 ปีขึ้นไป ตรวจเต้านมด้วยตนเองทุกเดือน พบแพทย์ตรวจทุก 1 ปี ตรวจเอ็กซเรย์เต้านม แมมโมแกรม และอัลตราซาวด์ทุก 1 ปี สตรีกลุ่มเสี่ยงที่มีอายุต่ำกว่า 40 ปี มีประวัติบุคคลในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม หรือมะเร็งรังไข่ ให้ตรวจเช่นเดียวกับกลุ่มที่ 2 ด้วยความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติและศูนย์มะเร็งภูมิภาค กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข